ทุกคนว่าดีไหมครับวันนี้ถ้ามือถือที่เรากำลังเล่นอยู่สามารถทำเงินได้ และมือถือเครื่องนี้ครับสามารถทำเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง เขาบอกว่าคนเรานะครับจะชีวิตดีหรือไม่ดี คนเรานะครับจะมีไลฟ์สไตล์มี passive income ที่ดีหรือไม่ดีนั้น ไม่ได้วัดกันตอนที่เราตื่นขึ้นมาและทำงานนะครับ แต่วัดกันว่าตอนที่เรานอนหลับอยู่ใครเงินไหลเข้าได้เยอะกว่ากัน คนนั้นถือว่าไลฟ์สไตล์ดีกว่ากันครับ วันนี้ครับผมมีเครื่องมือดีๆ เครื่องมือหนึ่งครับที่จะทำให้ทุกคนนะครับแล้วก็ยิงนกครั้งเดียว ได้นกถึง 4 ตัว คุณฟังไม่ผิดครับ หมายถึงคุณเนี่ยลงมือทำแค่ครั้งเดียวทำแค่เรื่องเรื่องเดียวครับ แต่คุณสามารถรับรายได้ถึง 4 กระเป๋าด้วยกันครับ เครื่องมือนี้ครับในการลงมือทำ action 1ครั้ง คุณจะได้ทั้งรายได้จากอีคอมเมิร์ซครับ รายได้จากการขายสินค้าออนไลน์ รายได้จากการทำอีคอมเมิร์ซครับ รายได้กระเป๋าที่ 2 คือรายได้จากเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ ซึ่งเป็นเหรียญของปราสาททองโอสถ เป็นเหรียญของเศรษฐีอันดับ 8 ของประเทศไทย ซึ่งขึ้นกระดานเทรดมูลค่าของเหรียญจะ double สูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ และรายได้กระเป๋าที่ 3 คือจากเกม NFT ในเมื่อนะครับเด็กๆวัยรุ่นหรือคนชอบเล่นเกมไปแล้ว และถ้าเอาเกมที่เล่นมาสร้างเงินได้ด้วย ทุกคนว่าดีไหมครับ และกระเป๋าที่ 4 คือการทำการบ้านทำออนไลน์โพสต์ทำ TikTok ทำ YouTube ทำ Facebook ทำ Reel ทำ IG แล้วคุณเกิดรายได้ หมายความว่าคุณ action ทำออนไลน์ 1 ครั้ง แต่คุณรับรายได้ถึง 4 กระเป๋าไปพร้อมกันครับ โอกาสนี้นะครับจะเป็นของทุกคนนะครับที่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง สร้างรายได้กับโมเดลใหม่ล่าสุดของประเทศไทย ในปีนี้ปีเสือติดปีกครับ ใครต้องการเรียนรู้ศึกษาหรือต้องการเข้ามานะครับดูระบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าโอกาสนี้ดีมากๆและกำลังร้อนแรงมากๆ ให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้แล้วเจอกันกับผมครูก๊อฟครับ